สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเองนูนะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่ใน map Monster Ghoul ครับเว้ย อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนผมครับ เขาฟาร์มอยู่ เอ้ยผมมันนึงเอ้ยโดนเอโต้ตบมันนึง เปิดอาวุธก่อนได้ไหมเอโต้เอโต้เอโต้โอเคมา สวยเดี๋ยวเอาไปไว้ตรงนี้โอเคมา เลยเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมว่าผมน่าจะเผลอตบเพื่อนตายแน่เลย อะไรก่อนครับ ซึ่งผมก็ได้อาวุธ ซึ่งอันนี้ก็ ซึ่งก็จะมารีวิว ixa นั่นแหละใช้บริงานครับ ก็ มันเป็นแบบแนวที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ก็ ixa นะครับ ก็จะมี skill ก็ ซึ่งผมบอกเลยว่า ixa เนี่ยเหมาะต่อการ ฟาร์มมากๆครับ เหมือน ซึ่งถามว่าเรื่อง PVP ใช้ได้ไหมก็พอสมควรครับ skill E นะครับในนี่จะเป็นการพุ่งนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน skill R นะครับ จะเป็นการเหมือนพุ่งสองรอบนะครับ ปับปับปับนี่ประมาณนี้นะครับ พอใช้ได้นะผมว่าก็พอใช้ได้แหละ อยู่ในระดับโอเคนะครับ ส่วน skill F เป็น นี่เป็นการงอกครับ เหมือนน่าจะเป็นคาคุนิออกมานะครับ ซึ่งมาอันนี้เป็น skill กด E นะครับ ปรับนี่การงอกไอ้นี่ขึ้นมานะครับ โคตรเท่อะบอกเลย ส่วน skill R นะครับ เป็นนี่ จะเป็น skill ล็อกเป้านะครับ โอเคนี่ผมจะทำให้ดูว่ามันล็อกเป้าไง โอ้ยติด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 มัน ผมทำให้ดูว่ามันล็อกเป้าไงนะครับเพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ยเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย แป๊บนึง เอาเฮ้ย ออกเกมแล้วเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ส่วนนี่นี่นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ นี่เห็นไหมมันจะงอกคาคุนี้ออกมารัวๆได้ เป็นการล็อกเป้า ซึ่งผมจะไม่สู้เอโต้ใช่ ผมมันขี้ขลาดครับ ส่วน skill F นะครับ เป็นการปล่อยนี่ออกไปนะครับ ก็ เอ๊ะแค่นี้แหละ ขี้เกียจคิดเยอะ ในการรีวิว ixa สั้นๆแล้วกันนะ เพราะว่านี่ก็เป็นคลิปแรกสำหรับ Monster Ghoul ครับ เป็นคลิปแรกสำหรับผมที่ได้เล่น Monster Ghoul นะครับ ถ้ามันกระตุกยังไงผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่า map มันก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ก็สำหรับวันนี้พอเพียงแค่นี้แหละครับ บาย